สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อ้าวนะครับ แม่ค้าปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ขายอยู่กุลคำค่ะ
กุดเรือ
คุณเลือกคำคุณเด้
ขายอยู่หน้าบ้านบอกหรือว่ายังไง
ป้าลูกใหญ่ค่ะลุงจิม
ขาย ขายอยู่ตลาด
อันนี้นะลูกจะยี่สิบห้าบ่คะ
จ้ะ
ไหนแม่ลูกขนาดไหนแม่
ว้าย คือพดพ่อบักโม่บักแตงแถวบัดนี้
ใหญ่มาก
แตงอยู่บ่แม่
จนได้แบกเข้าบ้าน
นี่เคยซื้อ เคยซื้อข้างทางที่ก็ขายอ่ะ
ห้าสิบอ่ะ
เออสี่สิบห้าสิบเนี้ย
แดงไหมเนาะบัดนี้
อ๋อ
ท่านมาแดงอยู่เด้
โอ้เพิ่นว่าแดงบ่ค่ะ
โอ้พ่อใหญ่นี่มันจนตกใจแตงโมลูกอะไรใหญ่ใหญ่
ถูกมากเนาะเพราะเพราะนี่ถูกมากนะ
ใหญ่จริงๆ
มาจากรถสดจากสวน
นี
อืม แล้วอันนี้รับมาหรือว่าปลูกเองครับ
่
รับมา
คำคม
รับมา อ๋อรับมาคือ
ใครจะอุดหนุนล่ะคราวนี้นะ
คือรับมาในลูกละยี่สิบสี่นะฮะ
เสืออยู่แล้วเสือเปิดก่อน
มา
แล้วก็มาขายลูกยี่สิบห้านะครับผม
ต้องซื้อผ่ามันแดง
นะกำไร กำไรลูกละบาท
ฮะ
<laughs> ก็ขายถูกไงก็เลยงงว่ารับมากี่บาททำไมถึงขายถูกนะฮะ แล้วพอจะรู้ไหมครับว่าการเลือกแตงโมยังไงถึงจะได้ลูกที่เนื้อฉ่ำเนื้อแดงไหมครับพอจะทราบไหมครับ
จักคนเลือกมาให้หนูก็ว่ามันแดงขึ้นหน่วยอยู่เด้
น่ะ
อ๋อเขาคือเจ้าของสวนคัดมาให้แล้ว
ไปไม่เป็นเลย
แม่น
เราไว้ใจเขาแล้วนะฮะโอเคนะครับ
ขวดมันเหี่ยวเหี่ยวเสือ
ฮะ
ขวดมันเหี่ยวเหี่ยว
ฟันเหี่ยวเหี่ยว
ปานคือคำจินตลาเว้าอยู่
อ๋อ
คือยังไงพ่อ
บ่
ลองยังไงไม่เห็นแตงโมแตงโมแตงโมบ่ค่ะ
ฟันเหี่ยวคืออะไร
แตงโมจินตลามาใหม่
อ
นั่น
เปลือกข้างในืเนื้อ
เพื่อน
ม
แดงใจหวาน
เอ
นั่น
อ๋อ
้ย
ซื้อไหมราคาไม่
เอ
เอ้า
แพงซื้อไหนชิมไหมพี่จ๋า
อ เออ
ซื้อไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินต
เออ
ที่มาอุดหนุนแล้วไร
ลาเปลือกบางเนื้อแดง
เออ เออ
ไม่ข้างในไม่แพงเนื้อ
เอา
เออ
ในไม่แดงและไม่สุกดี
พอแล้ว
เออ
พี่พี่ไม่ดีไม่เอาเงิน
เออ
ก็ถ้ามันไม่สุกก็ไม่เอาเงินนั่นแหละ
ผมว่าป้าถินน่ะน่าจะอยู่ตรงข้างรถแหละ
เออ
มันจะได้ภาพฟิวเลยเพราะผมถ่ายให้มาขึ้นรถพ่วงไป
แมน
มามามา
เอาไหมเราซื้อกันเราแข่งกันว่าใครจะเลือกสีแดงได้
มาล้านวิว
ฮะ ซื้อคนละลูกแล้วมาแข่งกันว่าลูกใครจะแดงกว่า
ใช่ว่าผ่าของใครจะแดงว่าใครจะเลือกสีแดงมามามาเลือกดูสิ
ป๊า
ตลาดนะคะ
ด
เสือก็เอาไปลูกหนึ่งเพราะว่าไหนๆแม่ค้าเพื่อนก็
แม่ค้าก็
อ้าว ลูกนี้มีเลขเด็ดด้วยนะครับผม
หวานนะคะมาขายแตงโมนะคะมาเด้อมาเด้อพี่น้องท่านใด
อ้าว พ่อเป่า
ตา
อยากจะ
ตาเขม็ง
ดีค่ะ
ซื้อนะคะแตงโมจินต
จ้องเขม็งเลยมีเลขเด็ด
เลข
ลามาใหม่
สองห้าสองนะฮะชัดเจนมากเลยนะฮะ
อ้าว
ลูกนี้นะครับ
อือหือตาเสือทำไมดีแท้เนาะ
เขาเขียนราคาติดไว้
สองห้าสองนะฮะอ่า
ตาวิเศษ
พี่เสือเอางวดนี้ละกันนะครับ
เอางวดนี้แล้วกันเนาะสอง
เออเอางวดนี้นะฮะ เขาให้โชคมาถึงที่แล้วนะฮะ
อ้าวเสือไปผ่าเลยคราวนี้นะ ฝานหัวมันก็พอ
ถ้าไม่แดงแม่ค้าบอกว่าไม่
เราจะ
ถ้าไม่
ดีไม่เอา
พิสูจน์ความ
ถ้าไม่แดง
เงิน
แดง
ไม่ค้าไม่คิดตังค์ใช่ไหม
ก็คิดเหมือนเดิม
ความแดงนะครับ
พิสูจน์ความแดงนะคะ เนื้อ
อ่า
ไปผ่าแตงเขาเล่นบ่
แดง
ถ้ามันแดงแล้วคิดเพิ่มนะ โอเคบ่
โอเคไหมเสือถ้ามันแดงคิดเพิ่ม
แม่ค้าปกติขายอยู่ที่ตลาด
เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินเพิ่นว่าอ้าวทาเบิ่งดู
กุดเรือคำเขามีตลาดกี่วันครับ
แต่ว่าเฮาบ่มีท้องใส่นี่แล้ว
มีตลาดทุกมื้อค่ะ ตลาดเช้า
ตลาดเช้ามีทุกทุกวันใช่ไหมฮะที่กุดเรือคำพอหลังจากนั้นก็จะออกเร่ขาย
แม่ข้า ตาหวานทหารเกณฑ์
อ๋อแล้วแล้วมาขายตรงนี้กี่ครั้งแล้ว
ขอลาจากน้อ
จากกะมาหนูเห็นคนหนูเด้อเขามา
ง
อ๋อเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกเห็นคนก็เลยเข้ามา
ครั้งแรก
นะคะแม่
อ๋
สังกัด
แม่ค้าก็
อ
กรมกอง
สวยหน้าหวานด้วยนะคะ เสือ
ราน้อง
ใช่นะฮะ
อุดหนุนแม่ค้าหน่อยสักลูกก็ยังด
ไปเพียงสองปี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือไปเอาตังค์ก่อน
ี
ไปเป็นพลทหาร
โอ้ยร้องดีจังลุง
รับ
ลุงจิมมาซื้อแตงโม
ใช้ชาติ อะไรนะแม่
ลุงจิมบอกว่าไม่มีท้องใส่แล้วเพราะว่าลุงมานาไปแล้ว
มาซื้อแตงโม
ผมน่ะเป็นเป็นทรงลงเสงเลงเลยดิแม่ เพราะอะไรกินหน่อไม้ป้าถินน่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกันไม่ต้องอ้างแม่น้ำทั้งห้า
เมื่อวานนี้คันวันนี้อืด
หนูให้มาซื้อแตงโม
ซื้อให้แล้วลุงจิมก็ไม่ต้องกินก็ได้
แข่งกับเสือไงใครจะเลือกว่ามันจะแดงหรือเปล่า
แม่ แม่
คะ
ผมจะซื้ออยู่ลูกหนึ่งแต่ว่าให้ป้าถินไปร้องเพลงข้างรถซาเล้งอ่ะ
ไปไปดินไปเลย
มา
ไป
มา
ร้องไม่ถูก
ไม่ถูกก็ร้อง
มันไม่ถูกไม่เป็นไร
ท่อนฮุกป้า ป้าไทยบ้านด้วย ไป
อ้าวนี่นะฮะให้
ไม่ไปทำเซลฟี่พอเดี๋ยวจัดช่องให้มาเร็ว
ไอ้จ่ายค่าเสียหายแม่ค้าแล้วนะยี่สิบห้าบาทนะฮะ
ใช่
ไปสามคนไปสามลูก
แม่ค้าทราบไหมว่าพวกเราเป็นอะไรทำไมถึงมายืนถ่ายแม่ค้ากันหกเจ็ดช่องเนี่ย
เออ ยังไม่รู้เลยคนว่า
รู้ไหม
นะ
ไม่รู้
เอาไปลง เอาไปลง
อ๋อ
เอาไปลงเฟซบ้าง
ต่อไปก็คงได้ขายดีแล้วเนาะ
ต่อไปคงได้ขายดีนะฮะ
เขาก็ติดต่อ
ขายแตง
มีเบอร์ไหมแตงโมนี่
เพราะว่า <laughs> ใช่ หมายถึงว่าขายดิบขายดี
มีอยู่ค่ะ
นี่เอาเอาเสือเอาเบอร์โทรกับแกไว้ เดี๋ยวบางทีร้อนๆก็จะกินแตงโม
ใช่เพราะว่าพอลงคลิปปุ๊บจะมีนะฮะคนคนไปสั่งซื้อ
โอ้ยโทรโทรแม่ค้าก็มีนะ
อ่ะค่ะเบอร์โทร
แม่ค้าอุดหนุนแม่ค้าได้เยอะขึ้นเลย
โอ้แม่ค้ามีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ม
มี
เบอร์โทรเลยค่ะน้อง
ไลน์ก็มี เบอร์โทรก็มี เฟซก็มี
ศูนย์หกหนึ่ง
มีทุกอย่างนะคะแม่ค้าเนาะ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่
แถวนี้
หนึ่งศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์หกสาม
ทำไมจะไม่มี
เจ็ดศูนย์เหรอคะ
เจ็ดศูนย์หกสาม
เจ็ดศูนย์หกสามนะคะถ้าใครสนใจ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งฟังช้าๆศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์หกสาม
เจ็ดศูนย์หกสาม
เนาะ
ให้โทรสั่งเฉพาะ สินค้านะครับ ห้ามโทรไปจีบแม่ค้านะฮะ อ่ะ
ขายหลายอันอยู่
ขายอะไร
โอ้ขายหลายอย่างขายอะไรบ้างจ๊ะ
มีหลายอย่าง เอ้า มีอะไรอีก
มีขายปลาก็ขาย
ขายปลาอะไร
ขายปลา
ปลาอะไรคะปลา
ปลาหมอ
ปลาหมอตัวมัน
ปลาหมอ
ปลาหมอก็ได้เนาะ
ใช่ไหม
ปลาหมอแดดเดียวบ่
โอ้
แล้วแล้วขายเป็นยังไงคะขายสด
ปลา ปลาสด
ปลาสดคือ
ปลาสด
โลละเท่าไหร่จ๊ะ
มันยังว่ายอยู่ใช่ไหม
ค่ะ โลละร้อยยี่สิบ
ตัวขนาดไหนลูก
โอ้โห
ตัวก็ประมาณสามนิ้วนี่แหละค่ะ
สามนิ้ว
โอ้โ
สามนิ้ว
สาม
ห
ใหญ่นะลุง
นิ้วโอ้ก็ใหญ่
สาม
จิม
นะ
นิ้วสองนิ้ว
โอ้โห
สามนิ้วใหญ่นะ
ปล่อยได้ไหมพ่อไม่ได้มันกินปลาเล็กใช่ไหม
โอ้ นะฮะ
ฮะ
เอาแบบไหนลุงจิม
แม่ค้านะฮะเตรียมรับสายให้ดีๆนะฮะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะ
ไม่กินปลาหมอไม่กินมันไม่กินปลาใหญ่มันไม่กินปลาเล็ก
จะ
นี่
ปล่อยได้
มีสายโทรมานะให้มาส่งนะฮะ
นี่บอก แต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันอะไร
ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ
นี่แม่ถินกำลังเลือกแล้วผู้
โอ้เนื้อแน่นเนื้อแน่นแน่น
เอามาร้องเพลง
เชี่ยวชาญ ถือคนละลูกก็ร้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บอก
อันนี้ลุงจิมจะซื้อให้นะ
อ่า ไม่เดี๋ยวป้าในบ้านไปยืนข้างเลย
ถ้าแม่บุญถินร้องเพลง เออ
อ่ะลูกนี้บอก
เต้นด้วย
ป้าไทยบ้านเป็นคนเต้นแม่บุญถินเป็นคนร้องได้สองลูกเลยอ่ะลุงจิมเหมาสองลูก
ข้างเอาถือถือถือลูก ถือแตงด้วยถือแตงด้วยถือแตงด้วย
เอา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 
อ่าพ่อนิ่มก็ไปบ่โอ้อย่าอย่าพ่ออย่า
แม่ค้าเต้นด้วยนะฮะอ่ะแม่ค้าเต้นด้วยนะครับ
ไม่ค่ะเต้นบ่เป็น
อุ้มได้กี่ลูกเดี๋ยวลุงจิมจ่ายให้หมด
โอ้ถือคนละลูกก็พอแล้วท้องแตก
เอาคนละสามลูกไปด้วย
อ่ะเพลงเพลงมาเพลงมา
เออ
แห้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมา
หนึ่ง ฮะ
ไฟมาแล้วเหรอ
แสงมา
อ่า
เสียงมา
พร้อม
ต้อง
พร้อม
กล้องพร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อม
ผมว่าแม่น่าจะไปเต้นด้วยนะแม่ถือกล้องให้ผมแม่
มาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไม่
ไม่
มันจะขายไม่ออก
เอาแม่ขาถือแตงด้วย
อ่า
อ้าว
หนึ่งสองสาม
อ้าว
หนึ่งสามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
action
อ้าวพร้อม
แตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เออ
แตงโมลูกตะโตรสหวานมารับประทานถูกอก
เออ
ป้าเสียงเพราะจังเลย
ถูกใจ
เออเออ
แตงโมจินตลามาใหม่
เออ
แตงโมจินตลามาใหม่เปิดดูข้างในเนื้อแดงใจว่า
เจ๊
นี่มาขายราคาไม่แพงรู้ไหมชิมไหมพี่จ๋า
เออ
ซื้อไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกแดงเนื้อแดง
เออ
รู้ไหมข้างในไม่แพงข้างในไม่เนื้อแดง
เหมาหมดเลย
ซื้อเลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงิน
เจ้า
อีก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 มีท่อนฮุกอยู่
โอ้ ยมัน แล้ว ไปบ่เป็นเนาะจักสิไปจังได
ไปอีกหน่อยนึงแตงโมแตงโมอีก
อีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
แตงโมแตงโมแตงโม
อ้าว
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เจ๊
แตงโมลูกโตรสหวานมารับประทานถูกอกถูกใจ
จะ เอ๊ะ
แตงโมจินตลามาใหม่
จะ
แตงโมจินตลามาใหม่เปิดดูข้างในเนื้อแดงใจว่า
เจ๊ จะ
วันนี้ไม่ค่ะมาขายเนี่ย ราคาไม่แพง
พอพอโอเคโ
ไม่แพงจริงๆค่ะยี่สิบ
แม่ค้างง
โอ้
อ้
ห้า
ยมันมาแม่นจินต
ย
เดี๋ยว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 ถามแม่ค้าก่อนแม่ค้าขายมากี่ปีกี่เดือน
ลาเนาะให้สิร้องเป็นเนาะ
นานยัง
อันนี้ขายแตงโมนี่บ่
อืม
ขายมื้อนี้เหรอคะมื้อแรก
โอ้
โอ้
อ้าว
เจอแล้ว
มือนี่มือแรก
เจอ YouTube แล้วอ้าว้
โอ จะเป็น
เข้าไปใน YouTube หมดแล้วเขาถ่ายหมดแล้ว
นะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคนดังแล้วนะฮะ
แต่แต่ว่า
ต้องเป็นคนดัง
เปิดขายวันแรกจะ
ถาม
แน่นอนเลย
ดังตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะ
สินค้าของแกหน่อยเพราะว่าแกว่ามีขายหลายอย่างก็ถามต่อ
ต่อไปมานะ
ขายหลายอย่าง
ไปสิว่าขายอะไรบ้างป้า
เรา
เนาะนะฮะ
ป้าหมอก็มี
สนใจแต่อาหารแบบ
แล้วนะ
ครับ
แบบเป็นปลาเนาะปลามันอืม
ป้าหมอก็มี
มีปลาหมอหรือมีอะไรอีกครับ
ปลานั่นแหละมัน
มีปลาหมอมีกบค่ะ
มันเป็นอาหาร
เฮ้ย
ปลา
อ่ากบก็มี
ดกบก็มี
กบก็ยังมี
มีอะไรอีก
มีมันแล้วแต่งัวก็มี
ฮะ
ว้าย
หัวงัวอีก
งัวก็มี
งัว
วัว
อ๋อ
ก็มี
งัวน้อยงัวน้อย
จุ
เออ
งัวนุ่ม
งัวหน่อย
งัวน้อย
จุ
งัวน้อย
จุใช่ไหม
เสือไอ
ไม่งัวน้อย
เสือผัดว่ากินเนื้อ
งัวเป็นตัวเลยเหรอ
แม่นค่ะ
เอาวัวเป็นตั
เป็นตัวโ
อ๋อขายให้เขาไป
ว
ห
เลี้ยงต่อ
เป็น ค่ะ เป็นเนื้อก็มีแต่ว่าเป็นเนื้องัวน้อยงัวเผา
อ๋อ
โอ้
โอ้ลุงจิ
จิมสนใจ
นะคะ
มสนใจแล้ว
แล้วบัดนี้
ไม่เอาไม่ไม่กินแล้ว
อย่างนี้ อ๋อลุงจิมเลิกกินแล้ว อ
นี่นะคะค
นึกว่า
ืม
ลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักนะคะ
สิกินเนาะ ลุงจิม
สาวขายแตงโมนะคะ
ชอบกินกบบ่ลุงจิม
นะแม่ค้ารู้สึกอาจจะรู้สึกแปลกๆบ้างนะฮะว่าเอ๊ะมาขายตรงนี้แล้วทำไมมีการ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ